สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านยุพินพรกำลังเร่งจัดส่งสินค้าให้คุณลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าไม้บนบกหรือหน้าไม้หาปลาใต้น้ำนะคะ คุณลูกค้าหรือที่แม่ค้าส่งอยู่นี้จะเป็นหน้าไม้หนังสติ๊กนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ตั้งหน้าตั้งตารอรับกันที่หน้าบ้านได้เลยจ้า แม่ค้ากำลังเร่งจัดส่งให้นะคะ วันนี้จัดไปจุกๆ 200 ถึง 300 บ้านกันไปเลยค่ะ คุณลูกค้าขนส่งมาแล้วนะคะ ถ้ารอบบ่ายรอบเช้านี้ไม่ทันนะคะ คุณลูกค้านี่ค่ะรถขนส่งเรามาแล้วนะคะ เราส่งด้วยขนส่งไปรษณีย์ไทยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เรามีรับประกันตลอดอายุการขนส่งนะคะ คุณลูกค้าส่งถึงมือลูกค้าถ้าแกะกล่องออกมาแล้วสินค้ามีเสียหายแตกหัก คุณลูกค้าสามารถแจ้งเคลมกลับมาที่แม่ค้าตามเบอร์ที่แม่ค้าให้ไว้ที่คุณลูกค้าโทรมาสั่งซื้อกันได้เลยนะจ๊ะหน้าไม้เป็นไม้แบบนี้นะคะ คุณลูกค้าตัวนี้จะเป็นบนบกนะคะ หน้าไม้จับปลาบนบกนะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะสนใจรุ่นไหนนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามที่ร้านยุพินพรหน้าไม้ได้เลยนะคะ คุณลูกค้านี่ค่ะมีหลายแบบหลายทรงให้คุณลูกค้าเลือกหากันนะคะ คุณลูกค้า โทรมาสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ เราพร้อมจะส่งให้คุณลูกค้าทุกๆวันเลยจ้านี่จ้ะ แบบจุกๆกันไปเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะรถขนส่งมากันแล้วนะคะ เดี๋ยวสินค้าเราเตรียมออกนะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูในรถกันนะว่า รับไปแบบจุกๆเลยรอบบ่ายจะเป็นแค่รถ4รถยนต์ธรรมดานะคะ คุณลูกค้าแต่ถ้าเป็นรอบเช้านี่จะเป็น6ล้อเลยค่ะ คุณลูกค้าโทรมาสั่งซื้อกันเยอะๆนะคะ นี่ค่ะร้านยุพินพรกำลังเร่งจัด ส่งให้นะคะ คุณลูกค้า